เดินขากระเผลก 20 ปีขายน้ำส้ม คริสโตเฟอร์ เบญจกุล ชีวิตพลิกเพราะช่วยคน อนาคตพระเอกดับวูบ เชื่อหลายคนคงยังไม่ลืมเหตุการณ์อดีตดาราอนาคตไกล คริสโตเฟอร์ เบญจกุล ผู้มีน้ำใจลงไปช่วยเหลือผู้คนจากเหตุบนท้องถนนเมื่อ 20 กว่าปีก่อน แต่โชคร้ายเขากลับประสบเหตุซ้ำซ้อนจากคนดื่มแล้วขับ ทำให้เขาเกือบเอาชีวิตไม่รอด แม้สุดท้ายจะรอดมาได้ แต่ก็กลายเป็นคนพิการตั้งแต่วัย 20 ต้นๆ งานต่างๆ งานแสดงถ่ายแบบก็หายไปเลย รายได้ที่เคยได้มาทุกๆเดือนก็หายไป เรียนอยู่ก็ต้องหยุดเรียนไป แฟนที่คบอยู่ตอนนั้นเขาก็คิสบายบาย แม้ต้องสูญเสียอะไรหลายๆอย่าง แต่ด้วยหัวใจที่ไม่เคยท้อ คริสจึงมุ่งมั่นเรียนจนจบปริญญาตรีคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ และพยายามหางานทำเพื่อไม่เป็นภาระของครอบครัว และก่อนหน้านี้ไม่นานเรื่องราวของคริสโตเฟอร์ เบญจกุล ได้กลับมาเป็นที่พูดถึงอีกครั้ง เคยออกมาขายน้ำส้มวิ่งหนีเทศกิจทั้งที่ขากระเผลก ซ้ำก่อนหน้านี้ก็ได้นำเงินเก็บมาลงทุนทำธุรกิจกับภรรยา แต่ก็เจอสถานการณ์ในปัจจุบันนี้เข้ามาอีก จนทำให้เงินเก็บก้อนสุดท้ายหายวับไปกับตา ต้องเป็นหนี้เป็นสิน หลังจากที่เรื่องราวของคริสถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีผู้ยื่นมือเข้ามาให้ความช่วยเหลือ ช่วยสนับสนุนคริสและภรรยา ช่วยอุดหนุนน้ำส้มอย่างต่อเนื่อง จนทำขายไม่ทัน จากเหตุการณ์ครั้งนี้เราดีใจมากเลย เหมือนเป็นการย้อนว่ายังมีคนจำคริสได้เยอะมาก คนให้ความช่วยเหลือเราเยอะมาก คือน้ำส้มที่ไหนก็มีขายในประเทศไทย แต่เขาอยากอุดหนุนเรา โดยที่เขาอาจจะไม่ได้อยากดื่มน้ำส้มหรอก แต่เขาอยากจะช่วยเหลือเรา พูดง่ายๆ คือเธอไม่ต้องพูดมากได้ไหม เธอเอาหมายเลขบัญชีมา คือเราไม่กล้าที่จะรับ ก็ขอเป็นการที่ช่วยอุดหนุนเราจะดีกว่า ขอบคุณทุกๆคนที่ให้ความช่วยเหลือ ขอบคุณทุกคนที่ให้โอกาส ขอบคุณท่านทูตพิรุณ น้ำตาคลอ ท่านให้โอกาสเอาน้ำส้มไปขายที่ร้าน ตรงนี้ก็จะได้เก็บไว้เป็นค่าเช่าบ้านในแต่ละเดือน และพอมาตอนนี้รายได้มันก็เพิ่มขึ้น เราก็มีเงินไปปลดหนี้ และหลังจากนั้นเจ้าตัวก็ขยายกิจการทำสินค้าใหม่ออกมาขาย ทั้งน้ำพริกกากหมู น้ำพริกปลาสลิด กุนเชียง และล่าสุดก็ขายน้ำผึ้ง เรียกว่าตอนนี้คริสมีชีวิตที่ดีขึ้นไม่ต้องลำบากไปขายของที่ตลาดเหมือนเมื่อก่อน คุณเป็นคนไม่ใช่ลิงนะครับ เพราะฉะนั้นท้ออย่าไปยุ่งครับ ทุกคนต้องมีทางหาทางแก้ไขปัญหาตัวเองได้อยู่แล้วไงครับ ผมก็เจอมาเยอะนะครับ พยายามจะสู้สร้างเนื้อสร้างตัวกลับมาได้อย่างเนี้ยครับ และก็ปัจจุบันเงินเก็บก็โบเบแล้วแต่ก็ยังสู้ต่อไปครับ คุณเป็นคนไทยคุณก็ยังสู้ได้ครับ